สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับครับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋ง จับกล้องขึ้นมาแล่นใส่เลย เป็นแดดแรกครับ จากวันที่ 13 14 มา นี่คือแดดแรกนะครับพี่น้อง เฮาบ่ได้เห็นแดดหลายมื้อแฮง พอมามื้อนี้ ป๊าด ข้าวเบิ่ง หลังจากที่เพิ่นตัดออกครับ ข้าวมันขึ้นใหม่ เอ้ ผู้เดินทางนะฮะ ไปส่งตาตาไปโรงเรียนก่อนนะ หลานสิไปโรงเรียนนะครับ ต้องไปส่งกลับบ้าน กลับบ้านไปส่งหลาน มายามมื้อเช้าจั่งซี้ก็เฮ็ดเวียกกับงัว หาหญ้าแหน่ เอาเฟืองเอาน้ำให้แหน่นะครับ คืองัวนั่นมันสิมีอ่าง มีท่อน้ำที่เอาไว้ให้นะ ใส่น้ำให้งัวนะ ถ้าฝนตกใส่เพิ่นก็สิได้ตักในถังน้ำฝนนั่นล่ะ ให้งัว แต่ถ้าฝนบ่ตกก็พุ้นละ สูบโซลาร์เซลล์ไปใส่ หรือว่าไปตักเอาในน้ำส้าง มาไว้ให้งัวนะครับ เฟืองก็สิเอามาใส่ หลกเฟืองไว้ หญ้าเกี่ยวยามมื้อเช้า เกี่ยวยามมื้อแลงนะครับ หญ้านี่ยามเว็นบ่เกี่ยวครับ สิเกี่ยวยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง มื้อนี้มีแดดครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าทีมงานช่างสิมีเข้ามาเฮ็ดงานบ่ เฮาก็สิมาลุ้นกันมื้อต่อมื้อเลยเลยครับ เพราะว่าถ้าช่วงฝนตกอยู่นี่เพิ่นเข้าบ่ได้นะครับ เพิ่นก็สิไปเฮ็ดอยู่บ้านโพนค้อ หรือว่าอยู่ในศรีเกษที่สามารถเฮ็ดมีหลังคา มีหยังแบบนี้นะครับ สามารถเข้าเฮ็ดภายในได้ ฝนตกเพิ่นก็สิไปเฮ็ดอยู่แถวพุ้นล่ะ นาแม่ใหญ่ลาวตัดจนแล้วหมด เมื่อวานตัดเองแหน่ จ้างคนแหน่เบิ่ง แถวบ้านผมนี่เขาสิตัดสั้นครับ เพราะว่าแถวนี้มันบ่มีห้วย แถวนี้บ่มีห้วย บ่มีคลอง บ่มีห้วย บ่มีคลองน้ำให้สูบน้ำใส่นะครับ ก็คือว่าตัดแล้วก็คือถ่าน้ำฝนอย่างเดียว คือนี่หม่องนี้นี่คือตัดออกแล้วนี่ฝนตกใส่พอดีนี่ มันเหมาะแฮงนะครับ ใบข้าวที่ตัดลงไปไว้นะมันก็สิเน่าทับถมหญ้า หญ้าก็สิขึ้นบ่ได้บัดนี้ พอหญ้าขึ้นบ่ได้ข้าวมันก็สิงามบัดนี้ พอได้ตั้งขึ้นมาเนี่ยจักหน่อย อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ใส่ปุ๋ยลงไปบาดนี้ โอ้ย สัตว์ดงๆ พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ วิถีชาวนา บ่ต้องซื้อนาไว้หลายครับพี่น้อง มีเงิน ถ้ามีเงินนะบ่ต้องซื้อนาไว้หลายดอก ซื้อที่ ถ้าซื้อนาหลายมันก็สิเมื่อยเจ้าของแบบนี้ล่ะ นี่ เอาส่ำจัก 5 ไร่ 10 ไร่ พอได้มีไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลาน ที่เหลือก็ซื้อทองไว้ครับ เพราะว่าแนวโน้มทองคำนะมีโอกาสที่สิขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ มื้อนี้ซื้อ 10 บาท ใส่เงิน 400,000 10 ปีข้างหน้าลูกหลานใหญ่ขึ้น มันอาจสิเป็นเงิน 600,000 700,000 ก็ได้เลยครับ นี่ แต่ซื้อนานี่เฮาหาโอกาสขายยากครับ <laughs> มีที่มีนานี่บ่แม่นว่าสิขายตอนใดก็ได้เด้ ต้องถามคนซื้อนำเลยครับ ว่าเขาสิซื้อนำเฮาบ่ <laughs> บ่คือทองเด้ ทองนี่มีทองนี่ถือเข้าย่างเข้าร้านนี่ปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนับเงินให้เลยเลยครับ จวดจาดฟาดบึม มันอยู่ที่คนเนาะครับพี่น้องเนาะ บางคนมันก็อยากได้ไฮ่ได้นา บางคนเพิ่นก็อยากได้ทอง บางคนเพิ่นก็เอาฝากเงินไว้ซื่อๆ นี่ล่ะ บ่ต้องเฮ็ดหยังมันดอกพุ้นนะ นี่ครับ รับแสงแดดยามเช้าๆ นะครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เบิ่งทรงแล้วมื้อนี้น่าจะแดดเหมิดมื้อครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วบ่าวโทนก็จะไปเตรียมตัวแพ็คเสื้อนะครับ เมื่อวานแพ็ครอบเช้า แล้วก็ไปส่ง ส่งเสร็จก็มาลอกรายชื่อ เก็บข้อมูล จะส่งไปควบคู่ไปกับตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาตัวน้อยๆ ที่สามารถบรรจุลังได้ บรรจุกล่องได้ บ่าวโทนก็จะส่งไปนำนะครับ ผู้ใดที่ประมูลตุ๊กตาได้นะครับ ตุ๊กตาตัวบ่ใหญ่ ตัวพอส่ำหนึ่ง ประมูลมื้อแรกนะ บ่าวโทนเก็บข้อมูลไว้แล้วนะครับ แต่มื้อที่สองที่ขึ้นไปประมูลเทิงดาดฟ้านะ บ่าวโทนบ่มีข้อมูลนะครับ ผู้ใดประมูลได้ในมื้อที่สอง ได้ตุ๊กตาตัวไหน ให้ทักมาหาบ่าวโทนนะครับ บ่าวโทนมีข้อมูลอยู่บ่กี่คนนะครับ บ่ฮู้ว่ามื้อนั้นเพิ่นเอาออกประมูลจักตัว แล้วก็คนที่ประมูลได้จักคนนะครับ ตุ๊กตาตอนนี้ส่งไปแค่ตัวเดียวนะครับ คือคุณชลชัยนะครับ แค่ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ที่ส่งแล้วนะ ที่เหลือคือยังบ่ทันได้จัดส่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามีผู้ใดทักเข้าไปว่ามีพัสดุมาส่งก็อย่าเพิ่งอันนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานมีเอฟซีเพิ่นว่าเพิ่นเกือบถืกตั๋วถืกต้ม มีมิจฉาชีพโทรไปว่ามีพัสดุมาส่งว่าซั่น มีพัสดุค้างอยู่หั่นหม่องนี้ เพิ่นว่า โอ้ เพิ่นก็ประมูลตุ๊กตาได้ตั๋วนี่ เพิ่นว่า เขาให้เพิ่นกดแอปนั่นแอปนี่ เพิ่นว่าถ้าแม่นลูกบ่อยู่นี่ถืกมิจฉาชีพตั๋วอีหลี เพิ่นว่า ดีแต่ลูกสาวอยู่เพิ่นนะ ลูกสาวบอกว่ามันบ่แม่น มันเป็นมิจฉาชีพ ก็เลยรอดโตไปเพิ่นนะ เพิ่นก็เลยทักมาถามบ่าวโทนว่าส่งตุ๊กตาให้เพิ่นหรือยัง ก็ระวังนะครับ ระวังให้ดี พวกไอ้ที่เฮาสั่งของอิหยังแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามีคนโทรไปบอกว่า ไอ้พัสดุตกค้างจั่งซั้นจั่งซี้เนี่ย มันก็บ่แม่นนะครับ แต่ถ้าเขาบอกว่าชื่อคนนั้นคนนี้บ่ แม่น มีพัสดุมาส่งครับ จั่งซี้เนี่ย เออ โอเค บอกบ้านเขาว่าอยู่หม่องใดหม่องใด อันนั้นได้ครับ ถ้าเขาสิเข้าไปส่งเฮา เขาก็สิบอกเฮาว่ามีพัสดุมาส่งนั่นล่ะครับ แต่ถ้าเขาบอกว่าพัสดุตกค้างให้มารับจั่งซั้น ให้โอนเงินจั่งซี้เนี่ย มันบ่แม่นนะครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีการแบบส่งให้เก็บค่าส่งปลายทางนะครับ ส่วนตุ๊กตานี่ก็ตัวสามารถส่งได้ก็บ่าวโทนจะทยอยส่งออกไปเรื่อยๆนะครับ เคลียร์ออกไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ เสื้อนะครับ ตอนนี้ก็เหลือบ่หลายนะครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นเซ็นไว้อยู่บ้าน เหลือบ่หลายนะครับ เพราะว่าบางส่วนเพิ่นนำไปหน้างานนำนะครับ ก็เพิ่นเหลือไว้ให้บ่าวโทนอยู่สีละ 20-30 โตนะครับ สีละ 20-30 โตนะพี่น้อง ไซส์ละ 10 กว่าโตครับ ไซส์ L 10 กว่าโต ไซส์ XL 10 กว่าโตนะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะไปไล่ยอดออกอยู่ว่ามันเหลือจักโตแน่นะครับ ยังค่อยมาสิมาสรุปให้ฟังนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ